เฮ้ย ซั่นเนาะ
สิพาไปให้ก็นะ
เออ เซานะเฮ้ย อย่านะ
เนาะ
บ่คือ บ่คือ ว่าจะให้
ข้อยก็สิให้ได้ เป็นไง เป็นไง โอ้ยเนาะ ข้อยก็สิให้ได้บ่ มันก็เศร้า
มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นก็ มื้ออื่นมันออกบ่มื้ออื่น
ก็หมอเพิ่นบอกอยู่
หมอบอกว่ามื้ออื่นมันออกได้ ก็ระวังเบิ่งติดตามเบิ่งอาการอีกมื้อแลงเนาะ ปลาร้าบองแมงดา เป็นตาแซ่บให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตาแซ่บแฮง <laughs> เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ มา มา สิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย โต นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ข้าวกะ <coughs> 10,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ยังฮ้อนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย หายทวนๆ เนาะ โอ้ โต คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ จ้ำลงไป กินอยู่ในรถเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ นี่ หิวข้าว หิวข้าวพี่น้องเอ้ย มา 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 น้ำพริก น้ำพริกเนาะ น้ำพริกหยังเบิ่ง เบิ่งก่อน น้ำพริกปลาร้าบอง น้ำพริกปลาร้าบองพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้มาจากทางอันพระอาจารย์เนาะ เพิ่นมีน้ำพริกดอง เอ้ย <laughs> น้ำพริกอันหยังเกาะ น้ำพริกบองเนาะ พี่น้องเอ้ย หิวข้าวเนาะ นี่ มีสองแบบ ตัวนี้ก็น้ำพริกปลาร้าบองแมงดา พี่น้องเอ้ย น้ำพริกปลาร้าบองแมงดา มา มา พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 โมง 10 นาที พี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางมาแต่บ้านหยังเกาะ
ดงหมากยาง
บ้านดงหมากยาง บ้านนั่นหยัง สาวฝน โอ้ย เว้ายากเนาะ หิวข้าวแฮงบ่ <laughs> บ้านสาวฝน บ้านสาวเอื้อยแต๋วเนาะ มากะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าแชทบอกทางหมอจิตเพิ่นกินนี่ว่าสิ เข้าไปเยี่ยมเพิ่นก่อนเนาะหลังจากที่ว่ามาแต่พุ่นแล้วก็สิเข้าไปเยี่ยมเบิ่งทางบ่จิตก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมาแต่บ้านสาวฝน เอ้ยแต๋วเนาะ แล้วก็มาอยู่เซโนหรือว่าอยู่สะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเซโน อยู่โรงหมอคลินิกเนาะอยู่คลินิกดาวเวียดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยว่ามาฮอดนี่แล้วก็ พอดีว่า2โมงปลายแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยแชตบอกทางบ่จิตเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิขึ้นไปเยี่ยมเพิ่น แต่ก็ก่อนขึ้นไปก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มันหิวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิขึ้นไปก่อนก็อดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย แนมมาเห็น น้ำพริกเนาะ ปลาร้าบองแมงดา เป็นแต่แซ่บให้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแต่แซ่บแฮง <laughs> เป็นแต่แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะมา สิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย โธ่นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ข้าวก็ <coughs> 10,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ยังฮ้อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยหายทวนๆเนาะโอ้ โธ่ คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะจ้ำลงไป กินอยู่ในรถเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันฝนตกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ นี่ คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ย สิเผ็ดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ข้าวติดมืออีก แซ่บแซ่บ สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะ ตัวนี้ก็เบิ่งก่อนเบิ่งรสชาติตัวนี้ก่อน มีสองแบบ ตัวนี้ก็กินกับผัก เนาะมะแข้งมะเขือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ยังระบาดนี่ หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะกินอยู่ในรถจิเลย ว่าจะไปสั่งกินอยู่ในห้างก็จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยนี่แหละเอาแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยนี่ จ้ำลงไป ตัวนี้นะ จะเป็นปลาร้าบองโดยเฉพาะเนาะน้ำพริกปลาร้าบอง เพราะมันบ่มีกลิ่นแมงหลายเลยพี่น้องเอ้ย แต่มันมีกับแบบ มะถั่วมะเขือ ผักพวกนี้นะแซ่บ มามามาพี่น้องเอ้ย ขอเลยเลย ขอให้เราขึ้นไปเยี่ยมเราจุดมันก่อน ก็มาแต่ ขมวนกันยังไม่ได้เข้าบ้านนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหา <laughs> ไปแตวกันเลยครับอัน สารน้ำผลเลย ยังบ่ได้อันเข้าบ้านเลยบ่ได้ตอนแรกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปเวียกต่อเลย ข้าวเหนียวใหม่ๆข้าวไหม้พี่น้องเนาะ 10,000ได้น้อยเดียว คำใหญ่ๆเลย แบบนี้ต้อง ถือติดรถไปตลอดเลยแบบนี้ แล้วข้าวเหนียว ทิปหนึ่ง ไปนำแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย อยากตอนใดกินตอนนั้น <laughs> บ่ต้องยากกันแวะร้านค้าหรือว่าร้านกับข้าวเนาะ ถือข้าวไปนำพี่น้องเอ้ย บัดนี้คือบ่ปากบ่จริงอะบัด
หิวข้าวแฮง
หิวข้าวแฮง
แม่ โอ้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินข้าวแฮงให้บ่าวแสนกินก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่พักแน่
รักแน่
<laughs> บ่แม่นแล้วล่ะบ่
ยังอยู่ยังอยู่
นะ
ยังอยู่
พักแน่
อ๋อ บ่ยอมพี่น้องกินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาตัว
อยากว่าแสน
<laughs>
กินก่อนว่าแสนเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ตกอยู่ เป็นหยังก็ได้
มันบ่ได้เป็นหยัง
มาจับให้
ปิดปึ๊บบ่
พอดีนะไปข่าวกินข้าวแล้วก็ขึ้นไปยามหมอจิต
โอ้ย ฮัลโหล มันสบายแล้วลมออกกันได้นะ โอเคไปยังเลย แต่มา สี่ปุ๊กไปยังไงเนาะ มันมีสองผู้ละสองปุ๊กเนาะ
แม่นแม่น
ทางฝ่ายจ่ายเพิ่นมากินวันนี้เลยพี่น้องเนาะมักสันวันนี้ <laughs> ง่ายๆเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวเหนียวเจิ้มด้วยพี่น้องเอ้ย
มันจะดีนะพกพาไปสบายเนาะ
สบายโอ้
สบาย
ขอที่มือก็ยังใส่
ข้าว
อ่ะใส่
อ่า
มาพี่น้องเอ้ยวันนี้กะ ทางเฮาสิลงไป หาทางบ่จิตเพิ่นก่อนเนาะ ฝนก็ตกดินเลยอยู่นี่โอ้ย
อ่า เอาที่เป็นไข้แน่แล้วบ่เนาะ
โอ้น้ำเหี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นไงกินข้าวอิ่มแล้วบ่
โอ้แค่นี้แล้วบัดนี้
ไข้แน่เนาะ
บ่สั่นปานใด
เออบ่ได้ ตะกี้ว่าสั่นหนาวแม่นเนาะ สั่นหิวข้าว คลินิกเนาะ
ขออนุญาตนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปมีแต่ สิพาพี่พาน้อง ไป ใช้เพลขอยอยู่ไสอ๋ออยู่พุ่นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนสิขึ้นไปหา ทางบ่จิตเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะไปเยี่ยมไปถามข่าวเพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดแล้วก็ จั่งสิไปเวียกต่ออีกเพราะว่ายังตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ค่ำ2โมงไปขึ้นไปเยี่ยมเพิ่นประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้วก็สิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยเนาะไป โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาหาบ่ว่าแท้
ฮ่าโธ่เป็นจั่งใด
มาพี่น้องสบายดี
โดยสบายดีพี่น้อง
สบายด
มาตั้งแต่มื้อใดเจ้า
ีเนาะ บ่ได้ใส่ไมค์ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะไมค์เบิดแบตกินนี่
นี่บ่
เนาะอ้าวบ่สลีจับไปก่อนนะ
มาตั้งแต่มื้อใด
อยู่งานหลายบ่
หลาย
ก็ลืมสร้างนั่นติก็ลืมปิดนั่นติบ่ได้ลุยงานหลายอีกนี่นะ
อืม มาลุยงานหลายนะ
นั่งได้บ่นี่
นั่งได้
นั่งได้
มันโต๊ะนั่งบ่นี่อยู่ไว้ได้
โต๊ะนั่ง
นั่งได้เลย
แม่นบ่
อืมอย่ามาฮักบ่
บ่ฮักดอก
แกเป็นฮักติกำลังกินข้าวมาใหม่ๆที่นี่ได้
ย่านนะ
ว่าดอก
<laughs> กำลังกินข้าวมาใหม่ๆที่นี่เนาะ
เออสิฮักเนาะ
ย่านนะย่านมา
กำลังเข้าอิ่มนี่
มาตั้งแต่มื้อใดน่ะ
เอ้ยมาฮอดยังบ่ได้เข้าบ้านซ้ำ
ตกบ่ฝน
บ่
มาฮอดแล้ว มาฮอดอัน บ้านแล้วก็แวะปั๊มปตท.นี่ก็
อ๋อ
ตัดขึ้นเรือน อัน
เฮ็ด
สะพล
สายฝนน่ะเอ้ยแตวเนาะ
สะพลเอื้อแตวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
แล้วก็มา ได้ยินข่าวว่ายังบ่ทันได้ออกเอ้านึกว่าออกตั้งแต่อัน
เออ
เมื่อวานนี่พู้น
บ่ ขอเพิ่นออกแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ให้
เป็นจั่งใด
เลือดยังตกอยู่สะเก็ดเลือดยังต่ำอยู่เพิ่นว่านะ
สะเก็ดเลือดยังต่ำ
เลือดยัง บ่ได้ตามมาตรฐาน มันยังเป็น
เป็นจั่งใดก่อนเริ่ม ก่อนสิเป็นไข้เป็นหนาว
ก่อนสิเป็นก็มีแต่เราเหมาตัดเขาแล้วมัน
ชื่อเป็นไข้แม่
เป็นไข้บัด
เป็นไข้แล้ว
เพราะว่า ช่วงตอนเราน่ะตัดข้าวบ่ได้ใส่กุ๊บบ่ได้ใส่หยังเลยนะแหลกก็แข็งเลยนะตัดข้าว
อืม
มันปวดเบิดกระตนกระโตบัดนี้ถือเคียงไข้เลยบัดนี้นะ
ไข้ขึ้นเลย
อันนี้ก็
อืม
กินยาอยู่บ้านก็ประมาณ3มื้อบ่4มื้อเนาะ
3 มื้อ 4 มื้อมาพี่
กินอยู่พุ่นคิดว่ามันเป็นไข้ปกติหั้นนะ
บัดนี้สุดท้ายว่าเป็นไข้หยัง
ไข้เลือดออก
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 พอดีครบอาทิตย์มื้ออื่นนี่แหละ
อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่นี่
แม่น
มื้อนี้วันที่6
อ๋อ
มื้อที่6
จังเช้าจังไข้แห้งนะ
พากันนอนนี่บ่
นอนนี่แหละ
นอนอยู่นี่แหละนี่
อ่า
นอนหมุนไปหมุนมานี่แหละ
อ๋อต้องเนาะ
จังเสียนั่น
ใส่สโลมหากะยาเพิ่นกินนี่
เบิด11ทุ่งเลย
เบิด11
อืม
11 ถุง
ใส่สโลมเพิ่น
บัดนี้ได้สิตุ้ยบัดนี้
ไข้
ใส่สโลมแล้ว
ไข้ของตุ้ย
ไข้อะตุ้ย
ให้มันเกลือหลายเนาะ
เอาผู้บางคนก็ตุ้ยเด้เนาะ
แม่นครับผมใส่สโลมถึงตุ้ย
เพราะว่า
อันนี้มันปิดไว้ซิบ่นี่
ปิดไปเปิดออกเลือดออกเลย
เอาเลย
แข็งแล้ว
เลือดแห้งหน่อยอยู่ว่าจั่งซี้เปิดออกเนาะ
เออ ไหลหลุดๆไว้เนาะ
บริการเบิ่งได้ติ
อ่า
ฝนตก
ยังตกอยู่บ่เดี๋ยว
ตกตอนนี้ยังตก
ตกอื
บ่ได้ออกฮอดไปข้างนอกเลย
ม
ตั้งแต่แจ้งมาบ่ได้
เห็นบ่เห็นตะเวนเลย
บ่เห็นเลยนะ
เห็นตลอดไฟนะเนาะ
เห็นแต่รอย
เนาะ
รถไฟนะ
ว่าที่ต้องพาไปลุยถ้ำ
เอออันนั้นจะเป็นตาเนาะ
โอ้
<laughs>
งามเลยวิวเพิ่นนะ
โอ้
บ่
ย
เนาะ
คัน
เสียดายบ่ได้ไปนำกัน
คันไปก็น็อกอยู่พุ่นนะ
ตัวนอกบ่ได้เนาะ
เอ้าเพราะว่าอาการมันบ่ได้นั่นเนาะ อืม
โนเนาะกะว่าบ่ไหวก็บ่ไปได้ว่าเฮาก็ ไปก็บ่ได้นั่นดอกพี่น้อยเนาะมีแต่ คันสิเว้าแล้วก็ไป
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศเนาะ
ไปเบิ่งเนาะ
เออ
เขตบ้านเฮาบ่ได้มี
ก็ ว่าสิไปบ้านนากายแต่ว่าทางเพิ่นปรับปรุงทางแหละ มันไปแล้วมันรอเวลานะ
อืม
ประมาณ 4-5 โมงแหละจัง
เฮ็ดทางใหม่บ่
4-5โมงแหละจังได้ข้ามไป
อืม
จังเพิ่นจังเปิดให้ไปแล้วเราจังไปซี้นะ
เบิ่งหนทางคือยากแท้เนาะ
แต่เฮาว่าคันเราสิท่าก็พอดีมันเสียเวลาว่าซั่นนะ
อืม
มันโดนเดะ11โมงเนาะฮอด5โมงซี้นะเขาจังเปิดให้คนไปซี้นะ
อืม โอ้
ก็เลย กลับมาท่าแขกคือเก่าแล้วก็แต่กี้น่ะมันสิเป็นเส้นทางแบบซี้
อืม
เส้นทาง ลงไปทางหลักซาวแล้วปึ๊บแล้วมันสิเป็นแบบว่า
อืม
โค้งมาท่าแขกคือเก่าซี้นะเป็นวงกลม
อืม
ทางวงกลมแต่ว่าขาไปเราว่าอยากไปแวะอันถ้ำอันก่อนซี้นะแวะถ้ำนี้ออกจากถ้ำนี้ก็จะไปเส้นนี้ต่อซี้นะแต่พอดี มัน ทางติดก่อน
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปฮอด กลับมาก่อนบัดนี้เนาะกลับ
นะครับ
ไปฮอดไสล่ะ
มาทาง พระครูเพิ่นก็มีเวียกแหน่มีเวียกคือทาง
ทางบ้านเพิ่นบ่
<coughs> แม่นเพราะว่ามีทางเพิ่นนิมนต์ไปนะ
อืมเมื่อแล้ว
ก็เลยกลับมาก่อน
กลับแล้ว
อ่า
เนาะว่าเห็นอยู่ในคลิปกันเนาะ นอนเบิ่งอยู่นะ
อืม
คือว่าถ้า อยู่นี่ก็คล้ายๆแน่คล้ายกว่าเมื่อวานนี้แน่
อืม
เพิ่นกวดเมื่อเช้านี้ยังว่ามีไข้อยู่ครับ ถ้าเบิ่งเจ้าของก็ว่าไข้ขึ้นกว่าเก่าแล้ว
อื
ไข้ขึ้นกว่าเก่า
ม ถือว่าใครขึ้นกว่าเก่าเนาะค่าใช้จ่ายเบิดไปเท่าใดแล้ว
แม่ ดุ โอ้ย
สิเข้า 5 ล้านเลย
สิเข้าหาเด้ว่าซั่น
อ๋อโต
4 ล้านปลายเลย
<laughs> 4 ล้านปลายเด้
อ๋อ
ตอนแรกนี่ก็ฮอดแล้วตอนแรก
<laughs> บาทละล้านบาทละล้านเด้จ่าย
ก็มีก็ประมาณเบิดตอนนั้นคือว่า
ห้า
หกเนาะหก
ห้าหกเนาะ
อืม
ประมาณนั้นเลยครับ
สิประมาณนั้นแหละมื้ออื่นเช้าก็ย้าย
มื้ออื่น มื้ออื่นอีก
<laughs> ถ้าว่าได้ออกก็ได้
อืม
เพราะว่า
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบบ่ได้วินหัววินหยังแล้วว่าแท้
บ่โอ้ตั้งแต่เป็นก็บ่ได้วินเลยว่าซั่นบ่ได้วินบ่ได้อ้วกบ่ได้หยังเลยมีแต่แบบเป็นไข้แล้วก็หนาวขึ้นมาแล้วนะ
อืม เมื่อย เอาแบบเป็นไข้ไข้บ่ขาด
แม่น
กะฮอดเวลาปุ๊บแล้วเป็นไข้ขึ้นมาเลยสิบ่
แม่น
ประมาณ4 โมงได้เอาอีกแล้ว
คือช่วงตอนแลงประมาณ5-6 โมงนี่ หนาวเข้ามาอีก
อืม
พอดีซักยาปึ๊บเบิดพิษยาก็ประมาณบ่ายโมงเกินกลางคืนหรือว่า3 โมง หนาวเข้ามาอีกหั้นนะ
อืม
มันเป็น
เป็นเวลา
ฮอดยามมันเป็นโลดนะ แต่ว่ามาเฮาพอเฮามาอยู่พี่นะมันบ่ได้ มันเซาเป็นแล้วเดะ
อืม
ก็เลยขอเพิ่นออกแล้วเพิ่นก็ยังว่า
เพิ่นว่าให้ออกก่อน
ยัง
ติดตามมันก่อน มันก็อยากใช้เวลาโดนแน่ๆเห็นบ่เป็นไข้ยุงน่ะมันต้องเราต้องใส่นะ
มัน
ใส่น้ำมันตลอดเวลา
น้ำเกลือบ่
ต้องใช้เวลา
เบิดไป
อาทิตย์หนึงเพิ่นว่า เป็นอาทิตย์หนึง
เบิดไปสองถุงแล้วบัดนี้
อื
กับซักก้นนำ
ม
ซักคุมื้อ
เสี่ยงนำเนาะ
แม่
ซักคุมื้อใส่ซุมื้อ
อืม อันเฮากินหั้นกินนี่เพิ่นบ่ได้คลำหยังบ่
บ่
บ่เพิ่นบ่ได้ห้ามหยัง
คือเพิ่นให้กิน กินหลายแฮ่งดีเพิ่นน่ะ
จะมีวิตามินสิเนาะ
อืม
กินน้ำหลายแฮ่งดีเพิ่น
โอ้ กินน้ำหลายๆเนาะ
แม่น
อืมมักส้มมักซอยกินได้เนาะ
กินได้กินได้
ได้อยู่
กินหลายกินหลายแฮ่งดีเออกินโลดว่าซั่น
อืม โดย
บ่ต้องอันน่ะ
<laughs> มันจั่งชื่นเนาะ
นะ
อืม
บ่ค่ำมาผมเช้านี่ลงไปสวรรค์นะ
มีไผแน่มา
บ่ค่ำ
บ่คำ
ส่งข้าวส่งน้ำบ่ค่ำเพิ่น
อืม แต่ว่ากินข้าวกินน้ำได้แม่นบ่ช่วงใดเพิ่นสิมาอีก
ลง กินแล้ว บ่ค่ำนะ
แม่นๆมาส่งข้าวบ่
เพิ่นกลับมาแต่สวรรค์
หรือว่าทางว่า เอ
กลับมาแต่สวรรค์แล้วกัน
อ ซื้อข้าวมาเลยสิบ่
เพิ่นไปสวรรค์อยู่ตอนนี้นะ
โอ้ นี่บ่
อืม ได้ก่อยได้กินไหมสิเจ้า
อือ
ก่อยใช่ไหม
เอาเมาบ่
เออ
<laughs> เอา
เรียบร้อย
โอ้ยกินแม่
แน่เลย
เออ
เพิ่นเอามาฝากเราเมื่อกี้นี่นะ
เออไผมา
บ่ค้ำ
บ่คำเพิ่น
เออ
ข่อยกินบ่ได้บ่กล้ากินดอกยัง
ยังทันได้กิน
เห็นว่ามันยัง
จนสักพักเนาะ
เออ
มันกินแล้วตื้มมันยังเนาะ
น้ำตาล แม่น
จ้า
แล้วจังว่าโอ๊ยเนาะกูฟ้าวตัดเข้าให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่อยากกันน่ะหยุดหลายวันว่าซั่น วันนี้ให้หยุดหลายวันกูเก่าบัดนี้
อืม ยังอยู่หลายวันอยู่ติ
อยากให้แล้วให้แล้วซ้ำอะ
แม่น
อืม
มันถึก
โอ้แฮ่งฝนตกซับช่วงนี้ก็ผู้ใดเกี่ยวก็
อากาศมันเปลี่ยนนะเนาะ
ผู้ใดเกี่ยวก็แม่นโอ้แฮ่งสิหนักอยู่ได้พี่น้องเนาะช่วงนี้ มันฝนตกเด้ บางคนก็ยังแช่เปื้อนนำไร่นาพู้นมันมาบาดเดียวได้ฝนน่ะ
อืม
อาจารย์ที่ว่าเบิ่ง
แฮงเติบได้มื้อนี้เนาะ
เพราะอยู่ท่าแขกตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้พู้นแหละประมาณตีหนึ่งนี่แหละ
บ่ อันนี้ก็เมื่อคืนนี้แหละนี่ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละมืด
อืม ติมื้อนี้เบิดมื้อเลยมื้อนี้
อืม เบิดมื้อเลยเนาะ
เอ้ยังเปอร์เซ็นต์ฝนบางที
อืม
พายุเข้าแบบกะทันหันเลยพี่น้องพวกเนี้ย แดงจึ่งครึ่งเลย
มักตกยามนี่เนาะมักตกยาม คนเกี่ยวข้าว
มื้ออื่นนี่จักว่าเบิดมื้ออีกบ่จักมื้ออื่นนี่
เฮิงเลยได้บ่ได้ตก
มีบ่มื้อนี้
เอ้าจักได้มันสิอันหายไปแลงๆนี่
คันมีก็มีบ่แฮงมี
เพราะว่ามันตกมื้อนี้อะเนาะ
อืม
บ่ได้บางเทื่อมันทัน
มันบ่แน่บ่นอนเนาะสภาพอากาศ
แต่ว่าอาจจะ ห้วยอยู่มื้อนี้
ห่วยอยู่
ห้วยอยู่ห้วยอยู่ โตว่า แต่ว่ายังดีแต่ว่ามื้อเฮาขึ้นไปมื้อนั้นน่ะ มื้อขึ้นภูขึ้นภูกันนี่แหละ
เห็นอยู่
ว่าโอ้
มันเป็นหนทางน้อยบ่
หนทางนี่ก็บ่ซ้ำยังถือว่าบ่ซ้ำตัวที่เราไปนะเนาะ
อืม
ทางเมืองชานไช เมืองชานไชนี่ สิโหดกว่า
ใช้กบมาฝาก
ฮะ
ได้อยู่บ่กบเขียด
กบเขียดได้เต็มของเต็มกระตา
โอ้ยไอ้เออเบิ่งอยู่ได้บ่อยู่คิดอยู่ไอ้คมจุกนี่เราเฮ็ดแล้วเด้อว่ะไอ้โคมไปแล้วว่ะ
หาการอย่างนี้ดิ
หาการอย่างเด้
ปัจจุบันคือบ่หาการอย่างเทื่อบ่
ใส่ชุดเต็มแบบ
เออ
บ่เฮา
เลย
เออ
เข้าไปพุ่นบ่จิตเบิ่งบ่จบเฮาเข้าไปพุ่นแล้วเข้าไปในพุ่นมันมีหยังแหน่นะคือ
เข้าไปในก็มีแต่ความมืด
บ่ นี่ก็
เราบ่เห็นหยังเลยแต่ว่าแค่ว่าอยากขี่ผ่านเข้าไปแล้วก็ซอดฝั่งนั้นแล้วก็กลับมา
เออ
คือสิเย็นคักเนาะ
เออตอนนั้น
เออ
คือสิเย็นคักว่ะ
แค่ แค่ขี่เรือ ช่องไปนั่นติเออ
ชมวิวติ
มันต้องคันว่ามีโอกาส โฆษณาเนี่ยต้องเตรียมหลอดไฟโซล่าที่ว่าเราซื้อไปให้เขาเจ้า
เออ สว่างแล้วเนาะ
เม็ดพกพาน่ะเนาะ
เบิ่งเข้าไปแล้วโอ้ย
เห็นเบิดติ
เห็นเบิด
เห็นเบิด
พาเมีย
เลย
เลย
ไปนำดีกว่าเนาะแบบนี้ก็ได้
มันแบบโอ้ยมันยากเกี่ยวข้าวอยู่
บ่
อยาก
เบิ่ง
ค่อยเนาะ
ไปขี่เรือนะวะ
อันนู้นก็เบิ่งพอได้โทรทัศน์พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โห เออ
และไปถางทางไว้เนาะบางเทื่อบางทีมีโอกาสก็พากันไป
ไป
ได้อยู่จื้ออยู่บ่จิตเนี่ย
อืม
จื้ออยู่บ่วันนี้
หากโอ้หาก
หลายเทื่อแล้วได้ไปเนาะ
เออ
สองสามเทื่อแล้วเด้
แต่มันคนละเส้นทางที่แบบ กูได้ขึ้นเวียงจันทน์ก็เกือบครึ่งนะครึ่งเลยนะ
เครื่องยืนยัน
ครึ่งเลยนะไป
เกือบขึ้นปากกระดิ่งว่ะ
ยังบ่ฮอดปากกระดิ่ง
ยังบ่
เนาะ
ยังไปฮอดจุดมันจะมีป้ายหยังก็ ที่ว่าเขาเจ้าเขียนไว้ข้อยถ่ายรูปไว้อยู่นะ เบิ่งก่อน เครื่องเวียงนะว่าแล้วก็
อืม
เครื่องเวียงจันทน์ มันอยู่ในเครื่องของตัวนั้นพี่น้องเนาะ เอาเซาไวๆ
เช้าเช้ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
เฮาเซาลุยได้บ่เนาะ
โอ้ยยัง
ลุยเวียก
อืม
เหลือหลายพุ่นแหล้ว
ลุยงานต่อได้เนาะ
หมู่หาเงินหาคำแซวๆเจ้าของมันยังนอนอยู่หั่นน่ะ
อืม
มานอนใช้เงินดิ
คิดอยู่ นอนได้เงิน
โอ้ยเนาะ
บ่ปกติเราจะ
ใช้อย่างอื่นยังไงเนาะเนาะ
แม่น
จนบ่มีเงินใช้เลย
ปกติเราจะเอาเงินนั่นมาหมุนนะมาหมุน
ใช้ มาหมุน
บัดนี้เราบัดเอาเงินมา คือว่าแหละเนาะรักษา บ่มันเป็นคือว่าแหละ
เอานั่นไว้ก่อนเนาะสุขภาพไว้ก่อน
แม่น
พี่น้องเอ้ยคือว่าไผก็บ่ได้อยากเป็นดอกแต่ว่ามันหนักแล้วจ้ะมันเป็นแล้วก็เฮาก็
เป็นเนาะ
บาดมันเป็นติ
มันก็คือกันกับรถกับรางเฮานี่แหล้วขี่ไปขี่มาบางเทื่อ
บาดสิเป็นติ
มันก็ต้องมีบาดเพหั้นนะแต่ว่า
อืม
ก็คือกันนั่นแหละ
อืม
หนาวเลยเปิดพัดลม เปิด
นั่นอยู่
ก็บ่ได้ อิหยังมาเลยว่าซั่นกับพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังแล้ว
บ่ได้ซื้อน้ำซื้อในมาคิดว่าเอ้า
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ตะกี้
ซื้อน้ำซื้อ
เนี่ยดอก
อันนี้ยังซะนี่ยายังซะนี่
อันนี้เป็น
เป็นดอนๆนี่
ยาวิตามิน มันหวานได้ว่าซั่น
อ๋อ แม่นอันนี้อนุนกินน่ะ
แม่นบ่
อันนี้อนุนกิน
เล็กหวานอยู่
เออจ้ะ
แม่นหยัง
แม่น
แม่ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเอ้ยบ่เป็นหยัง
เป็นหยังเป็นหยังเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยังเว้ยมาเยี่ยมก็ดีใจแล้ว
โดยข้อยอยากช่วยแหล้ว
โอ้ยยากว่าเนาะ
ช่วยแล้วพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
ยังคือหลายแท้
<laughs> บ่เอาไว้ใส่ซื้อรถอ่ะ
โอ้ยเจ้าก็ได้ <laughs> มาดิชื่อก็ได้บ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยังเอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
<laughs> บ่ เอาไว้ ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
เออเนาะ
โอ้ยเนาะ
ใจละลายค่ะ
โดยโดยโดย
สิว่าใส่เนาะพี่น้อง
เป็นยังไงบัดนี้
เอ้ยซั่นเนาะ
ฮะ อยากพาไปให้ก็นะ
เออ เศร้านะเฮ้ยอย่านะ
เนาะ
บ่คือบ่คือว่าจะให้
ว่าข้อยก็สิให้ได้บ่ เป็นได้เป็นได้ โอ้ยเนาะข้อยก็สิให้ได้บ่ พากันให้แล้วบัดนี้เนาะ เอาสู้ๆสู้ๆแล้วเนาะ
ขอบใจหลาย
สู้ๆสู้ๆแล้วก็เศร้า ได้เลย
มื้ออื่นพี่น้อง
มื้ออื่นก็มื้ออื่นมันได้ออกกันบ่มื้อ
ก็หมอเพิ่นบอกอยู่
หมอบอกว่ามื้ออื่นมันออกได้ก็กำลังติดตามเบิ่งอาการอีกมื้อแลงเนาะ โดยโดยโดย เอาไวๆเนาะ
นอนอีกคืนหนึ่ง
อีกมื้อแลงเนาะ
อีกคืนหนึ่ง
คนมาตามคนถูกเมื่อหมดเหลือแต่เพิ่นน่ะ
ไปมากะเมื่อไปมากะเมื่อ
เหลือแต่เพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นมีไผแน่มา
บ่
เพิ่น
คำบ่ตา เจ้า คือว่าแน่แหละ ก็จะไปเวียกไปงานนำแน่เนาะ
เออ
มันตีแหละเพราะว่ามัน ช่วงหาเงินหาคำเนาะเฝ้าบืน ใดก็ได้ ก็แวะมาเยี่ยมยามถามไทยอยู่พี่น้องกับหมู่ก็ได้
โดย
เอาเลยคือว่า <laughs> ถึงยามเนาะเพื่อจะได้ออก
โอ้เนาะเฮ็ดจังได๋
โอ้ซาเฮาก็อยากเซาไวแหล้วเนาะ
โดย
ลำมื้อนี่ก็เซาแล้วนะ ซักยาปุ๊บก็อยากเซาแล้วนะ
ก็สิได้นอนเทิงปานนี้น่ะตั้งมือตั้งแต่เพิ่นเป็นเพิ่นบ่มาหาหมอ เพิ่นไปซักยาอยู่บ้านซื่อ
เฮา คิดว่าเป็นไข้เด้เนาะไข้ธรรมดาเนาะ
เฮาบ่ได้รู้ว่าเป็นแบบนี้เนาะ
เฮาก็เคยเป็นอยู่นะ
แบบว่าคิดว่าเราเป็นไข้ธรรมดากินยา
เมื่อวาน แม่น
อะไรมันสิลงเนาะแต่ว่าคันไข้ยุงนี่ส่วนหลายเรากินยามันสิมีแต่หนาวสั่นมันหยังมันสิบ่ถูก
เมื่อวาน แม่นนะ
เราต้องมาใส่น้ำเกลือมันสิลง
ตอน ตอน นั้นเป็นชุดนั้นก็เป็นได้จังมื้อ
โอ้โดนคือกันนะ โดนคือกันพี่น้องเนาะแม่นก็ได้อยู่จนผู้ใดเฒ่าว่าเพิ่นว่าเออ
เนาะ
เมื่อได้สินะ
อืม
ถ้าว่าเดี๋ยวเฮาก็มาติดตามมานี่ก็ได้ก็คือเฮาเมื่อ อยู่ปกติอย่างน้อยเฮาก็มา นี่ก็ได้สินะ
อืม ก็ที่นั่นเดี๋ยวนี้ก็ เพราะว่า มันก็เรื่องไข้มันก็ลดลงเลยเด้นะ มีแต่เพิ่นก็ ไม่ได้ก็ให้เขาเพิ่นเบิ่งได้ดอก
เพิ่นแรกๆเพิ่นว่าสิเพิ่มเลือดเพิ่นแหละเลือดจางเพิ่นว่า
ตอนแรกว่าสิใส่เลือดเพิ่นบ่
เพิ่นว่าคันเลือดยังบ่ขึ้น ก็เพิ่นก็สิเพิ่มเลือดให้
โอ้ โดย
เลือดมันยังตกอยู่เด้
ใส่เลือดบ่ ว่าจะใส่เลือดบ่
อืมเอกสารบ่
เพิ่นตรวจเลือดได้แต่ละมื้อนะ นี่ เนี่ย
อืม เป็นกดเลือด
ให้โคนำตัวนี้ตัวนี้เป็นยัง
อันนี้ตัวแดงๆนี่บ่
แม่ปกติเพิ่นต้องให้อยู่นี่
เลือดขาว ปกติตัวนี้บ่
นะปกติมันต้อง 4.0 นี่ยัง 3.4 เด้เมื่อวานนี้ตกหลายนะ
โอ้ โอ้
เมื่อวานนี้บ่เรามาอยู่เฮือน
มันมีแต่แนวแดงๆเบิ่นเห็นบ่
อันตัวแดงแม่น
แน่
เกี่ยวเลือดอย่างเดียวเนาะ
แน่
อืม
มันเพิ่นได้เป็นห่วงในเรื่องเลือดตัวนี้นะเพิ่นได้อยากให้อยู่ก่อน
โอ้ขาดเลือดเนาะ
อืม
ติดตามก่อน
มีแต่บำรุงเลือดและซื้อยาวิตามินมากินหลายๆจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ค่อยบำรุงยังบ่จักบ่บ่ค่อยบำรุงเลือด
โอ้ย โอ้ยเนาะเอายังบ่
เออบ่ค่อยกินนะถ้าไปนำกันบ่ค่อยกินกระจอกกระแจกอะไรบ่จิตอะ
แม่ มีแต่
เอาเวลากินข้าวกินข้าวแต่ว่า
แม่
พวกคือบ่แดงนี่ว่าสีตลอดเลยพี่น้อง
บ่ได้ค่อยนะบำรุงจังนั้นจังนี้ดอกพี่น้อง มีแต่
เออ
ฮอดเวลากินข้าวกินน้ำก็กิน
เออ โอเคโอเคเช้าไว้แค่ไหนไว้เนาะ
เนาะขอบมุกขอบใจบ่แสนกับบ่สาลีหลายๆเนาะ
โดยโดย
โดยเนาะ
มาเยี่ยมมายาม
แล้วจักหน่อยก็สิว่าสิลงไปหาน้องเตี้ยอีกนะ
ใส่ไว้
ลงไปหา
อ่า
ลงสวรรค์อีกบ่
อีกบ่
แม่ว่าสิลงตอนนี้ก็
แม่น
2 โมงเพิ่นเลยว่าจังว่าสิลงไป ว่าสิลงไปหาเพิ่นก่อน ว่ามีข้าวต้มขนม
อืม
นมทางอาจารย์เพิ่น ฝากไว้ให้ครับ
อืม
เนาะเลยว่า เอาไปให้เพิ่นก่อนไปต้อนเพิ่นก่อน
ก่อนเดี๋ยวตามหลังไปเนาะ
วันอาทิตย์เด้มื้อนี้เพิ่นว่าไปโรงเรียนเนาะ
แม่
อานนท์บ่ได้อยู่โรงเรียนจะว่าไปหน้าได้บ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เห็นคนเขาอยู่
บ่
พากันคนเขาอยู่
ได้ยิน แม่นุ่นว่าสิมาเยี่ยมอยู่สงสัยมันฝนตกแน่เนาะ
โอ้
นั่นแหละเพิ่นฮู้ว่าบ่แสนมาฮอดแล้วก็ บอกเลยแหละ
นะ
อ่า เออสิไปอยู่ว่าแต่ว่า
ทักทายแล้ว
ก่อนนั้นก็สิไปหาทางนั้นก่อนแล้วก็จั่งสิกลับมาจั่งสิแวะเยี่ยมเพิ่นว่านะตอนแรกข้อยคิดว่าเจ้าออกแล้วแหละ
อืม
คือโทรเฮาโทรตอนแรกมื้อนั้นบ่
ตัว แม่น
คือว่าใครแน่แล้วว่าซั่นนะ
คือว่าสิออกมื้อนี้บ่
อืม
เนาะ
เออ
ในใจเฮาว่าไข้แน่แหล้วแต่ว่าเพิ่นตรวจมันเห็นอยู่เพิ่นบ่ให้ออกเพิ่น
ก็เลยว่ายัง
อืม
ยังแบบว่าติดตามมึงอยู่นะว่าแล้วกันเนาะเรื่องแบบว่า
มันใครกว่าตอนเฮาอยู่เฮือนอยู่ก่อนนะ อากาศนะ
โดยโดย
ยังบ่โอเค เรื่องให้ออก
เอาซะโอเคเด้อบ่จิตเด้อ
โดยโดยโดย
โดยจังไดก็เซาไวๆก็เดี๋ยวจักหน่อยก่อนเนาะสิไปเรียกต่อคือเก่าแหละพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็
ไปงานต่อบ่บัดนี้ เดินทางปลอดภัย
ยัง2 โมงอยู่เด้
ยังเว้นอยู่ได้จังนี้เนาะ
แต่ว่าข้างนอกนี่ฝนตกเด้ ฝนตกเลย
บ่ได้ยินเสียงเนาะอยู่นี่ ว่าเพิ่นปิดบ่เด้
<laughs> พากันนั่งอันนั้นนี่กินนี่เขากินข้าวในรถนี่จังเข้ามา
ว่า
จำบ่ได้บอกมาแล้ว
ฉันบ่มีแฮงย่างมาเลยเนาะหิวข้าวอ่ะ
<laughs> กำลังกินข้าวอยู่นี่กินอยู่ในรถเลยแหละกำลังเข้ามา
บ่ได้มาเหิงเนาะ
แม่น
เอาขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องเด้อเนาะ FC นำที่ว่าเป็นห่วง
<laughs> เออ เออเด้อ เออ
พี่น้องเอ้ยก็สิพยายามรักษาสุขภาพตัวเองพี่น้อง แล้วก็ขอมกขอบใจทางหมู่คู่ทีมงานเบิดทุกผู้ทุกคนที่มาเยี่ยมมายามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย โดยเอาสบายไว้เด้อบ่จิตเด้อเนาะ
โดยโดย
โดยซอยไว้เด้อเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย
โดยโดย